สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะขณะนี้นะคะก็เป็นเวลา บ่าย 3 โมงตรงแล้วนะคะ ค่ะอีก 2 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงที่ หลวงตา จำวัดนะคะ วันนี้นะคะ หลวงตาจะจำวัดที่โรงเรียนบางเลนนะคะ ค่ะอีก 2 กิโลเมตรนะคะ ค่ะท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ที่รับชมอยู่นะคะ ก็ไปรอ หลวงตา ไปรอรับหลวงตาที่หน้าโรงเรียนบางเลนได้เลยนะคะค่ะอีก 2 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึง โรงเรียนบางเลนแล้วนะคะ
ตรงกลางไหมครับ
ค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดนครปฐมนะคะสาขาบางเลน ค่ะ
วางไว้เลยครับ แบ่งกลับบ้านได้นะครับน้ำนะครับแบ่งกลับบ้านได้เลยนะครับแบ่งได้นะครับน้ำแบ่งกลับบ้านได้เลยนะครับดอกไม้เก็บได้เลยครับ